เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องพิจารณา แปดศูนย์แปด ศาลอาญา ถนนรัชดาภิเษก ศาลนัดฟังคำพิพากษาคดียิงเซียนมวยเสียชีวิตที่สนามมวยลุมพินี หมายเลขดำที่ ออ่าง เก้าสิบแปดทับสองห้าหกสาม ที่พนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา ห้า เป็นโจทยื่นฟ้องนายอำนาจอินสุวรรณโน หรือมวยหูบอลใต้ อายุ สามสิบเจ็ด ปีเซียนมวยและนักพากย์มวยชื่อดัง นายธนงศักดิ์หรือหิน เหตุหมัน อายุ สามสิบเก้า ปี และนายนพดลหรือบอย ทิพย์มนเทียน อายุ สามสิบเก้า ปี ร่วมกันเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสาม ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา สนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำผิด ฆ่าผู้อื่น ลักทรัพย์ และพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืนคดีนี้อัยการโจทก์ฟ้องเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบุพฤติการความผิดสรุปว่า เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลากลางคืน จำเลยที่หนึ่งได้ใช้อาวุธปืนสั้นออโตเมติก ยี่ห้อบาเรตต้าขนาด เก้า มม ทะเบียน กไก่ ททหาร ห้าศูนย์สาม สามแปดศูนย์เก้า ที่นายธนงศักดิ์จำเลยที่สอง เป็นผู้ส่งอาวุธปืนให้ยิงนายอัสดาทับน้อย อายุ สี่สิบแปด ปี หรือดาสะพานใหม่ เซียนมวยชื่อดัง สี่นัด กระสุนถูกบริเวณลำคอ ร่างกายและแขนเสียชีวิต โดยระหว่างที่นายอัสดาล้มลง นายนพดลจำเลยที่สาม ยังเป็นผู้ช่วยเหลือและให้ความสะดวกแก่นายอำนาจ จำเลยที่หนึ่ง กระทำผิดด้วยการแย่งอาวุธปืนสั้นออโตเมติก ยี่ห้อบาเรตต้า ขนาด เก้า มม ทะเบียน กไก่ ห้าสี่สองหกหนึ่งศูนย์หนึ่งแปด ของผู้ตายก่อนที่นายนพดลจำเลยที่สาม จะลักเอาปืนกระบอกดังกล่าวหลบหนีไปโดยทุจริต เหตุเกิดบริเวณหน้าสนามมวยลุมพินี ถนนรามอินทรา แขวงอนุสาวรีย์ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร จำเลยที่หนึ่งให้การต่อสู้ อ้าง เหตุป้องกัน แต่ให้การรับสารภาพในความผิดพรบอาวุธปืน ขณะที่จำเลยที่สองและสามให้การปฏิเสธ โดยวันนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้เบิกตัวนายอำนาจ หรือมวยหูบอลใต้ มาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ส่วนนายธนงศักดิ์และนายนพดล จำเลยที่สองและสามที่ได้รับการประกันตัวก็เดินทางมาฟังคำพิพากษาพร้อมทนายความ ขณะเดียวกันก็มีบรรดาเซียนมวย เพื่อนและญาติของจำเลยเดินทางมาให้กำลังใจจำนวนมาก ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วมีประเด็นวินิจฉัยว่าจำเลยที่หนึ่งได้ใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายถึงแก่ความตายหรือไม่ โจทก์มีร้อยตำรวจเอกอำนาจอยู่สุข เจ้าพนักงานตำรวจสน.บางเขน เบิกความว่าเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สอ องพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาขณะปฏิบัติหน้าที่ได้รับแจ้งทางวิทยุสื่อสารว่ามีการยิงกันที่บริเวณสนามมวยลุมพินีถนนรามอินทราจึงเดินทางไปตรวจสอบเมื่อไปถึงทราบว่าผู้ถูกยิงคือนายอัสดาทับน้อยหรือดาสะพานใหม่โดยมีพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลจากนั้นได้ตรวจสถานที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนสี่ปลอกหัวกระสุนปืนสามหัวจากการสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ได้ความว่ามีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายหลายนัดแล้วหลบหนีไปจึงตรวจสอบกล้องวงจรปิดเห็นคนร้ายสวมเสื้อคอกลมสีดำคาดขาวกางเกงขายาวสีดำต่อมาทราบว่าคนร้ายคือนายอำนาจหรือบอลใต้จำเลยที่หนึ่งขณะที่เพื่อนผู้ตายเบิกความเป็นพยานโจทก์ว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้ชวนพยานไปดูมวยที่สนามมวยลุมพินีเมื่อถึงสนามมวยได้ซื้อตั๋วเข้าไปดูมวยเมื่อมวยคู่ที่สามจบลงผลปรากฏว่าเสมอกันมีการโต้เถียงกันระหว่างจำเลยที่หนึ่งกับผู้ตายซึ่งทั้งคู่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนตั้งแต่ไปดูมวยที่สนามมวยราชดำเนินแต่ไม่ถึงขั้นทำร้ายกันระหว่างการชกมวยคู่ที่สามเสมอกันผู้ตายได้ตะโกนด่ากรรมการในจังหวะนั้นจำเลยที่หนึ่งได้หันไปมองหน้าผู้ตายและมีการโต้เถียงกันเมื่อมวยคู่ที่หกจบลงผู้ตายได้ออกมาด้านนอกพบกับตัวเองแล้วนั่งดื่มน้ำที่ร้านนอกสนามมวยต่อมาเมื่อมวยคู่ที่เจ็ดจบลงกลุ่มของนายอำนาจจำเลยที่หนึ่งเดินออกมาพบกับผู้ตายบริเวณบันไดด้านข้างสนามมวยลุมพินีต่อมาเห็นผู้ตายกับนายจิมมี่ปลุกปั้มกันอยู่บนบันไดและลงมาบริเวณด้านล่างบันไดหลังจากนั้นเห็นจำเลยที่หนึ่งใช้อาวุธปืนยิงประมาณห้านัดตนเองจึงเข้าไปดึงกระเป๋าของผู้ตายเนื่องจากในกระเป๋ามีเงินอยู่จำนวนมากเมื่อจำเลยที่หนึ่งใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายแล้ววิ่งไปทางสนามกอล์ฟขณะที่พันตำรวจโทสราวุธบุตรดีพนักงานสอบสวนเบิกความเป็นพยานว่าเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรสอบสวนอยู่ที่สน.บางเขนได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันที่สนามมวยลุมพินีจึงแจ้งผู้บังคับบัญชาและฝ่ายพิสูจน์หลักฐานและแพทย์เดินทางไปตรวจสถานที่เกิดเหตุจากการชันสูตรพลิกศพพบปลอกกระสุนปืนสี่ปลอกหัวกระสุนสามหัวสืบสวนแล้วทราบว่าคนร้ายคือจำเลยที่หนึ่งต่อมาเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำเลยทั้งสามคนได้เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนจึงแจ้งข้อหาจำเลยที่หนึ่งว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนโดยใช้เหตุซึ่งจำเลยที่หนึ่งให้การรับสารภาพและจำเลยที่หนึ่งยังให้การว่าที่ยิงผู้ตายนั้นเนื่องจากผู้ตายได้ใช้อาวุธปืนเล็งมาที่ตนจึงใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายเพื่อป้องกันตัว ต่อมาเมื่อผู้ตายถูกยิงก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในเวลาต่อมาผลการชันสูตรพลิกศพของแพทย์รายงานระบุว่าผู้ตายถูกผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนยิงที่ลำคอและลำตัวจนถึงแก่ความตายประกอบกับจำเลยที่หนึ่งให้การรับสารภาพจึงเชื่อว่าจำเลยที่หนึ่งได้ใช้อาวุธปืนยิงถึงแก่ความตายจริงมีปัญหาต้องวินิจฉัยต่อไปว่าจำเลยที่หนึ่งได้ใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่โจทก์มีพ่อค้าขายของอยู่ที่สนามมวยลุมพินีมานานเบิกความเป็นพยานว่าในวันเกิดเหตุได้ขายลูกชิ้นและน้ำทั้งในและนอกสนามมวยเดินเข้าออกตลอดเวลาที่มีการชกมวยหลังจากมวยคู่ที่สามจบลงเซียนมวยต่างๆพากันมุงที่บริเวณชั้นสองหรือล็อกสองภายในสนามมวยซึ่งมีการโต้เถียงกันระหว่างผู้ตายกับนายอำนาจหรือบอลใต้จำเลยที่หนึ่งที่ทำหน้าที่ภาคมวยเมื่อถึงมวยคู่ที่สี่ผู้ตายก็เดินออกมาด้านนอกเวทีมวยส่วนจำเลยที่หนึ่งก็ทำหน้าที่ภาคมวยต่อผู้ตายมานั่งอยู่ที่บริเวณชั้นสองด้านนอกประตูทางเข้ายืนอยู่กับพวกอีกประมาณสามคนต่อมาพักหนึ่งก็มีพวกของผู้ตายมาเพิ่มอีกประมาณสิบคนต่อมาเห็นกลุ่มวัยรุ่นอีกประมาณยี่สิบคนมายืนอยู่บริเวณแถวศาลพระพรหมด้านทางออกซึ่งปกติบริเวณนั้นจะมีรถของทหารจอดอยู่เพื่อเดินทางกลับไปขึ้นรถไฟฟ้าเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวไม่ใช่บุคคลที่มาเล่นมวยหรือมาดูการแข่งขันมวยจึงเข้าไปบอกกับจำเลยที่หนึ่งว่าเมื่อจะเดินทางกลับให้ระวังตัวต่อมามีชายชื่อบังมัดทราบว่าเป็นบุคคลที่เคารพนับถือในบรรดาเซียนมวยด้วยกันได้เข้าไปพูดคุยกับจำเลยที่หนึ่งให้ระวังตัวเช่นเดียวกันเนื่องจากผู้ตายจะไม่ยอมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากเรื่องศักดิ์ศรีต่อมาเมื่อการชกมวยจบลงเซียนมวยต่างทยอยออกมาด้านนอกรวมถึงจำเลยที่หนึ่งและเห็นผู้ตายเดินตามจำเลยที่หนึ่งมาระหว่างนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดและมีเสียงตะโกนว่าไอ้บอลกับไอ้ดายิงกันแล้วเซียนมวยต่างวิ่งหลบหนีตนเดินไปที่ร้านและได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีก สามถึงสี่ นัดในระยะใกล้เคียงกันเห็นผู้ตายนอนอยู่และมีคนเข้าไปช่วยเหลือขณะที่พยานโจทก์อีกรายซึ่งเป็นเซียนมวยเบิกความว่าวันเกิดเหตุได้เดินทางไปที่สนามมวยลุมพินีเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาได้จอดรถจักรยานยนต์เสร็จแล้วเดินเข้าไปในสนามมวยพบผู้ตายได้สอบถามผู้ตายว่าทำไมจึงไม่เข้าไปดูมวยผู้ตายบอกว่าไม่เล่นมวยวันนี้เนื่องจากอารมณ์เสียเนื่องจากมีปากเสียงกับจำเลยที่หนึ่งต่อมาเมื่อการชกมวยเสร็จเซียนมวยและจำเลยที่หนึ่งได้เดินออกมาด้านนอกผู้ตายพบจำเลยที่หนึ่งได้ถามว่าจะเอาอย่างไรผู้ตายบอกว่าแล้วจะเอาอย่างไร แต่ก็ไม่มีเรื่องชกต่อยทำร้ายจำเลยที่หนึ่งกับพวกได้เดินลงมาด้านล่างบันไดเห็นจำเลยที่สองส่งอาวุธปืนให้กับจำเลยที่หนึ่งตนจะเข้าไปหาผู้ตายขณะเดียวกันปรากฏว่ามีนายจิมมี่วิ่งขึ้นมาด้านบนกอดปล้ำกับผู้ตายแล้วทั้งผู้ตายและนายจิมมี่ได้หล่นลงมาด้านล่างบันไดและมีเพื่อนอีกคนหนึ่งได้มากดแขนผู้ตายไว้จังหวะเดียวกันจำเลยที่หนึ่งก็วิ่งเข้ามาใช้อาวุธปืนยิงผู้ตาย สามถึงสี่ นัดนอกจากนี้ยังมีเซียนมวยที่อยู่ในเหตุการณ์เบิกความอีกว่าตนสนิทสนมกับทั้งผู้ตายและจำเลยที่หนึ่งระหว่างมวยคู่ที่สามจบลงผลปรากฏว่าเสมอกันทำให้ผู้ตายไม่พอใจจำเลยที่หนึ่งเนื่องจากเล่นมวยคนละฝ่ายจำเลยที่หนึ่งและผู้ตายชี้หน้ากันมีผู้ไปห้ามปรามแต่ผู้ตายไม่ยินยอมและผู้ตายพูดกับตนเองว่าไม่ยอมตนเห็นว่าเหตุการณ์น่าจะเอาไม่อยู่จึงโทรศัพท์เรียกบังมัดซึ่งทุกคนเคารพและนับถือในวงการมวยซึ่งขณะนั้นอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี เมื่อบังมัดมาถึงสนามมวยลุมพินีได้เข้าไปเจรจาทั้งสองฝ่ายแต่ปรากฏว่าผู้ตายไม่ยอมต่อมาเมื่อมวยคู่ที่เจ็ดจบบังมัดก็เข้าไปเจรจากับผู้ตายอีกครั้งแต่ผู้ตายยังไม่ยินยอมขณะนั้นเห็นลูกน้องของผู้ตายอยู่บริเวณด้านนอกสนามมวยประมาณ สี่ถึงห้า คนเมื่อการชกมวยเลิกตนจึงเดินออกมาติดๆกับผู้ตายเห็นผู้ตายส่งสัญญาณมือให้ลูกน้องไปปิดทางเข้าออกขณะนั้นจำเลยที่หนึ่งยังเดินมาไม่ถึงบริเวณบันไดทางลงเห็นรถยนต์ยี่ห้อฟอร์จูเนอร์สีดำของจำเลยที่หนึ่งจอดอยู่และขณะนั้นถูกปิดทางไว้ไม่ให้นำรถยนต์ออกตนเห็นจำเลยที่หนึ่งเดินไปที่รถยนต์คันดังกล่าวแต่ไม่สามารถขึ้นรถได้จำเลยที่หนึ่งก็ถอยมาอยู่บริเวณด้านหลังรถในขณะเดียวกันนายจิมมี่ก็ยืนอยู่ในระยะประชิดและวิ่งขึ้นไปบนบันไดจังหวะนั้นเห็นผู้ตายชักอาวุธปืนขึ้นมามีการกอดปล้ำกันระหว่างนายจิมมี่กับผู้ตายต่อมาทั้งคู่หล่นลงด้านล่างบันไดและได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดซึ่งเชื่อว่าเป็นเสียงปืนจากปืนของผู้ตายเมื่อตนเห็นก็หันหลังวิ่งออกไปในช่วงจังหวะเดียวกันก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัดด้านพันตำรวจตรีสิชนพินิจในเจ้าพนักงานตำรวจกลุ่มตรวจอาวุธปืนและเครื่องกระสุนกองพิสูจน์หลักฐานกลางซึ่งเป็นผู้ตรวจอาวุธปืนและเขม่าวดินปืนเบิกความว่าจากการตรวจสอบที่มือของผู้ตายพบสารแอนติโมนีซึ่งเป็นสารที่สันนิษฐานว่าผู้ตายเกี่ยวข้องกับการยิงปืนเพราะฉะนั้นเห็นว่าตามคำให้การของพยานโจทก์ที่เบิกความว่าผู้ตายได้ใช้อาวุธปืนและเล็งไปทางผู้ตายกับพวกและมีแสงไฟที่ปลายกระบอกปืนหลังจากนั้นเจ้าพนักงานก็ได้ตรวจ ดี เอ็น เอ หาเขม่าวปืนที่บริเวณมือของผู้ตายก็พบและสันนิษฐานว่ามีการใช้อาวุธปืนซึ่งพยานโจทก์ต่างเบิกความว่าก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สามถึงสี่ นัดได้ยินเสียงปืนดังขึ้น หนึ่งถึงสอง นัดเมื่อพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วจึงน่าเชื่อได้ว่าเสียงปืนที่ดังขึ้น หนึ่งถึงสอง นัดนั้นน่าจะเป็นเสียงปืนที่ดังขึ้นจากการยิงของผู้ตายก่อนหลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้น สามถึงสี่ นัดจะเห็นว่าพยานโจทก์ต่างเบิกความสอดคล้องต้องกันฟังได้ว่าผู้ที่ใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายคือจำเลยที่หนึ่งแม้พยานบางปากจะเบิกความกันว่าผู้ตายไม่มีอาวุธปืนแต่จากการชันสูตรของเจ้าพนักงานตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานกลางยืนยันได้ว่าผู้ตายได้ใช้อาวุธปืนหรือมีการยิงปืนเมื่อศาลได้พิเคราะห์พยานหลักฐานของโจทก์ทั้งพยานบุคคลและพยานเอกสารรวมถึงภาพถ่ายแล้วซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระยะสั้นๆและเร็วมากจากข้อเท็จจริงดังกล่าวจึงเห็นว่าการที่จำเลยที่หนึ่งใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายก็เนื่องมาจากการที่ผู้ตายกำลังจะใช้อาวุธปืนยิงจำเลยที่หนึ่งสาเหตุเนื่องจากโกรธแค้นที่เกิดจากการโต้เถียงกันในสนามมวยตั้งแต่มวยคู่ที่สามถึงมวยคู่ที่เจ็ดซึ่งเห็นว่าระยะเวลาการชกมวยถึงสี่คู่มีเวลาเกินหนึ่งชั่วโมงผู้ตายได้จัดเตรียมต่างๆเช่นเรียกพวกมาที่สนามมวยดักรอจำเลยที่หนึ่งภายนอกสนามมวยทั้งนี้น่าเชื่อว่าจะต้องการทำร้ายจำเลยที่หนึ่งอันเกิดจากความโกรธแค้นและไม่ใช่เหตุที่จำเลยที่หนึ่งเป็นผู้ก่อการที่ผู้ตายใช้อาวุธปืนยิงจำเลยที่หนึ่งก่อนจึงเป็นพยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายและเป็นพยันตรายที่ใกล้จะถึงตัวแล้วการกระทำของจำเลยที่หนึ่งจึงเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายแต่การที่จำเลยที่หนึ่งใช้อาวุธปืนยิงผู้ตาย สามถึงสี่ นัดเห็นว่าเกินกว่ากรณีแห่งการจำต้องกระทำเพื่อป้องกันส่วนจำเลยที่สองและสามนั้นพยานหลักฐานโจทก์ยังฟังไม่ได้ว่าเป็นผู้สนับสนุนช่วยเหลือจำเลยที่หนึ่งและยังฟังไม่ได้ว่าจำเลยที่สามมีเจตนาลักเอาอาวุธปืนของผู้ตายเนื่องจากเป็นเหตุการณ์เร่งด่วนและมีเหตุอันสมควรตามพฤติการและภายหลังได้นำมาให้เจ้าพนักงานตำรวจแล้วให้ยกฟ้องจำเลยที่สองและสามพิพากษาว่าจำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองแปดแปดมาตราหกแปดมาตราหกเก้าและพรบอาวุธปืนลงโทษฐานฆ่าผู้อื่นโดยป้องกันเกินสมควรแก่เหตุจำคุกสามปีฐานมีอาวุธปืนมีทะเบียนของผู้อื่นไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจำคุกแปดเดือนฐานพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรจำคุกหกเดือนรวมจำคุกสามปีสิบสี่เดือนส่วนความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยป้องกันเกินสมควรแก่เหตุจำเลยที่หนึ่งให้การรับสารภาพลดโทษให้หนึ่งในสามคงจำคุกสองปี ส่วนความผิดฐานมีและพกพาอาวุธปืนมีทะเบียนของบุคคลอื่นจำเลยที่หนึ่งให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงลงโทษจำคุกสี่เดือนฐานพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองจำคุกสามเดือนรวมจำคุกสองปีเจ็ดเดือนส่วนจำเลยที่สองและสามให้ยกฟ้องภายหลังนายอนุวัฒน์น่าชมทนายความจำเลยที่หนึ่งกล่าวว่าจะยื่นคำร้องขอประกันตัวนายอำนาจหรือบอลใต้ระหว่างอุทธรณ์โดยเตรียมหลักทรัพย์ไว้จำนวนหนึ่งล้านบาทและจะอุทธรณ์สู้คดีประเด็นว่าจำเลยที่หนึ่งใช้อาวุธปืนยิงเนื่องจากป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุซึ่งต้องให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาต่อไป